หลายคนมีความฝันอยากสร้างธุรกิจ อยากเป็นนักธุรกิจ อยากเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถลงมือทำได้ ทำได้จริงและประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราจึงต้องมีการเรียนรู้หลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการ แนวคิดการเป็นผู้ประกอบการ คุณสมบัติของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาสร้างแรงบันดาลใจ ผ่านกรณีศึกษานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกันนะคะ หลายคนเคยสงสัยไหมว่า นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จโดยการเริ่มต้นจากศูนย์ เขาทำยังไงกัน วันนี้เราจะเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษาเป็นคลิปวิดีโอของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ท่านแรก อายุน้อยแต่มีเงินเป็นร้อยล้านนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามีการนำชีวประวัติของนักธุรกิจท่านนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง คนที่อยากจะมีธุรกิจและประสบความสำเร็จเป็นใครนั้นไปชมกันค่ะ
โหยเล่นแล้วเหมือนเกินใหม่เลยว่ะพี่
เธอจบไปเนี่ยทำอะไรกิน อิทธิพัฒน์
ผลเอ็นล่ะ
ติดมาติดเอกชน
ถ้าเรื่องเรียนไม่จบเน่หรือเจ็บตัวแน่
ต๊อบจะเรียนที่ไหนยังไงนะ เราก็เป็นแฟนต๊อบอยู่ดีแหละ
ล้มละลาย มาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่ารู้เลย มันไม่ใช่เรื่องของเด็กหรอก กลับไปตั้งใจเรียน เรื่องค่าเทอมอ่ะป๊ากับมาต้องรับผิดชอบ
เงินแค่นี้เดี๋ยวต๊อบจัดการเอง ผมจะมาขอกู้เงินสิบล้านครับ
อ๋อ นี่จะเปิดโรงงาน ดี วี ดี
ไอ้ ดี วี ดี จีนแดงนี่เท่าไหร่อ่ะ
แปดร้อยบาทเองถูกๆ จะซื้อกี่เครื่องล่ะ
ห้าสิบพี่ ภาพชัด มีรีโมทนี่เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ต๊อบจะขายเกาลัดปลาอุ้ย แค่วันแรกยังขายกระฉูดขนาดนี้ขยายสาขากันเลยไหม
ใจเย็นๆน้องต๊อบนี่เพิ่งขายวันแรกเองนะเนี่ย
แม่ง เงียบเฮี้ย
ขายของจริงๆ มันไม่สนุกเหมือนอย่างเกมที่เล่นหรอก ป้าจ้างเรียนจะเรียนที่ไหนก็ไป
ตอนไม่ได้เป็นลูกจ้างปานะ
เป็นบ้าอะไรวะ โทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
ถ้าหลินรู้ว่าเราขายเกาลัดอะหลินจะว่าไงอะ
เรารู้ว่าต๊อบอยากช่วยที่บ้าน แต่ที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้คือตั้งใจเรียนที่จบนะ
ถ้าหลินคิดว่าเราทำได้อะหลินก็คงไม่พูดแบบนี้หรอก
ต๊อบเราแค่เป็นห่วงต๊อบว่าเราผิดเหรอ
หลินกลับบ้านเถอะ ผมจะเปิดโรงงานครับ
น้องจบม หก อายุไม่ถึงเกณฑ์กู้ บ้านมีหนี้สี่สิบล้าน เตรียมจะขายทอดตลาด ยังไงพี่ก็ให้กู้ไม่ได้นะ
สิ้นเดือนอ่ะเราจะย้ายไปจีน ไปกับป๊ากับมาเถอะนะ
นี่มีอะไรทำไมไม่มีใครบอกต๊อบเลยวะ นี่บ้านเรากำลังจะหนีหนี้ใช่ปะมันขายได้แน่ๆอะป๋า ผมทุ่มหมดทุกอย่างแล้วจริงๆ ถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จอะเราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แล้วผมจะเลิกจริงๆแล้วลุง ผมจะไม่ดันทุรังอีกแล้ว ผมสัญญา
ลุงทอดเสียไปเป็นแสน ลุงไม่อยากทำอีกแล้ว
ผมเชื่อว่ายังไงลุงก็เอามาคืนให้ผมได้
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง คุณต๊อบ อิทธิพัฒน์ กุลวงศ์วณิชนะคะ ผู้ปลุกปั้น สแน็คแบรนด์เถ้าแก่น้อยนะคะ เป็นสแน็คสาหร่าย แบรนด์เถ้าแก่น้อยจนประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ จากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาเริ่มต้นธุรกิจในวัยเพียง สิบเก้า ปีนะคะ และกลายเป็นเศรษฐีอายุน้อยร้อยล้านในวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะจากเด็กที่มีปัญหานะคะ ด้วยการเริ่มต้นที่บ้านมีฐานะ แต่ประสบปัญหาฐานะ ล้มละลายนะคะ กลายเป็นหนี้หลายสิบล้าน จากเด็กคนหนึ่งอายุ สิบเก้า ปี ติดเกมออนไลน์ เรียนหนังสือไม่เก่ง กลับต่อสู้อดทน ทำงานปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้หลายสิบล้านบาท และตอนนี้นะคะ เขาก็ยังไม่หยุดนิ่ง ยังพัฒนาตัวเอง ด้วยการสร้าง สาหร่ายเถ้าแก่น้อยในรสชาติใหม่ๆ รวมถึงออกรายการผลิตใหม่ๆ เป็นสแน็คแบรนด์เถ้าแก่น้อย ที่รู้จักกันอยู่ในปัจจุบัน ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีอายุน้อย อยากเริ่มต้นประกอบธุรกิจ กรณีศึกษาที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ
อาจจะไม่ได้เป็นคนชอบทำขนมเท่าที่เราชอบทำธุรกิจมั้งเออเราเราชอบขายของมากกว่า เพราะฉะนั้นความสนุกของเรามันเลยเป็นโจทย์ใหม่เรื่อยๆอะเคนนึกออกไหมมันมันจะมีโจทย์ตลอดอะมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าความสนุกมันคือแบบอ่ะมางี้อ่ะลองหนึ่งสองสามสี่ดูดิแก้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามี
ครับ
opportunity นี้อ่ะลองไปนี้ดูซิอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นความสนุกของเราที่ได้ทำธุรกิจมากกว่า
ครับ
ถ้าถ้าสมมติมีกำลังทรัพย์พอนะแล้วก็มีกำลังกายพอเออไม่ได้ไม่ได้เกินตัวไปอะถ้าสมมติว่าอยากทำอะไรก็ลองคือมันสำคัญมากว่ามันต้องลองทำอะคือถ้ามันไม่ได้ลองมันก็จะไม่รู้ว่าสมมติว่าอันเนี้ยถูกแล้วหรือนี้ผิดแต่ ถ้าจะให้แนะนำว่าอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญก็คืออาจจะต้องใช้คำว่าต้องเป็นคนอยู่ในโลกแห่งความจริงมากๆ อันนี้คนไม่ชอบกิน มันไม่อร่อยดึงออกจากเมนู อันนี้ก้าวผิดผิด location ผิดอะไรสักอย่าง ลองแก้อะไรสักคือมันต้องมันต้องไปตาม แต่ต้องอยู่ในโลกแห่งความจริง ไม่ไม่ทู่ซีอะว่าก็กูจะขายอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องยอมรับความจริงว่าเราเก่งอะไรไปให้สุด เราไม่เก่งอะไรเราดึงกลับเราหาคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ฉายาอายุน้อยพันล้าน คุณเมย์ กุลพัฒน์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท After You จำกัดมหาชน หลายท่านน่าจะรู้จักนะคะแบรนด์ After You After You เป็นขนมหวาน ที่ก่อตั้งจนโด่งดังมากกว่า สิบห้า ปี จากความฝันในวัยเด็กของคุณเมย์ที่ชอบรับประทานของหวาน ชอบกินขนม แต่ก็มีความรู้สึกว่ากินร้านไหนก็ยังไม่อร่อยถูกใจ คุณเมย์ชอบทานเบเกอรี่มีความคิดที่จะนำเบเกอรี่มาทานคู่กับไอศกรีมนะคะ จนกลายเป็นธุรกิจ แบรนด์ After You นะคะ เป็นขนมหวานที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยนะคะ แต่คุณเมย์เริ่มต้นด้วยทางบ้านมีธุรกิจอยู่นะคะ เป็นครอบครัวที่ขายอาหารทะเล แต่มีความรู้สึกว่ายังไม่ใช่ทางของคุณเมย์ เนื่องจากเป็นคนที่แพ้หอยด้วย และไม่ชอบรับประทานอาหารทะเลนะคะ เป็นคนที่ชอบกินขนมหวาน ก็เลยปลุกปั้นแบรนด์ After You ขึ้นมานะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน เราดูคนที่มีอายุน้อยและประสบความสำเร็จกันไปแล้วนะคะ มีอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในอายุ หกสิบ กว่า ซึ่งทั่วโลกต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอน คนนี้เลยค่ะ ฮาแลนด์เซนเดอร์ หรือที่หลายคนเรียกว่าผู้พันเซนเดอร์ เจ้าของแบรนด์ไก่ทอดที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เค เอฟ ซี Kentucky Fried Chicken หลายคนมองว่าการเริ่มต้นธุรกิจในช่วงอายุน้อยๆมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ใช้ไม่ได้กับผู้พันเซนเดอร์ เพราะเขาสร้างร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี จนกลายเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก ประสบความสำเร็จในช่วงอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งความสำเร็จของเขาไม่ได้มาง่ายๆ นะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างในชีวิต จนมีความรู้สึกท้อแท้และคิดจะฆ่าตัวตาย เมื่อเขียนจดหมายสั่งเสีย ในขณะที่เขาเขียนจดหมายสั่งเสียนั้นนะคะ เขาก็ได้คิดสูตรไก่ทอดขึ้นมา แล้วก็ได้ลองพัฒนาสูตรไก่ทอด วิธีการเริ่มต้นของเขานะคะ เขาเดินไปเคาะตามบ้านในทุกๆบ้านที่อยู่ในชุมชน เพื่อให้ชิมไก่ทอด แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นร้านเล็กๆในรัฐเคนตักกี้นะคะ ในเมืองเคนตักกี้ แล้วก็มีผู้นักธุรกิจได้ลองไปชิมไก่ทอดของเขานะคะ สนใจแล้วก็ก่อตั้งเป็นแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ อันนี้คือเริ่มต้นจากศูนย์เลย ถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายที่บ้านยากจนนะคะ ทำมาหากินตั้งแต่อายุ สิบ ปีต้นๆนะและประสบความสำเร็จในช่วงอายุ หกสิบห้า ปี ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีอายุแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ลองไปศึกษาชีวประวัติของผู้พันซันเดอร์ดูค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงระดับโลกด้วยธุรกิจออนไลน์ เป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะ เขา เป็นคนที่ชื่นชอบในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เขาได้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกตอนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วก็เริ่มสนใจในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ช่วงวัยมัธยมต้น ในระดับมหาวิทยาลัยเขาได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และจิตวิทยา เขาลงมือเขียนโปรแกรม Facebook ในปี สองพันสี่ ปรากฏว่าภายในวันเดียวค่ะ มีนักศึกษาลงทะเบียนเข้าเล่น Facebook ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ และภายในปีเดียวกัน Facebook ก็ได้ขยายเข้าไปในมหาวิทยาลัยมากกว่า สองพัน แห่งทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบสอง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ติดอันดับเป็นเศรษฐีของโลกอยู่ในอันดับที่ สิบห้า นะคะ กับการถือครองทรัพย์สินมากกว่า หกหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ มีทั้งอายุน้อยด้วยการเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบเก้า จะไปจนถึงการเริ่มต้นประกอบธุรกิจในอายุ หกสิบ ทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วคุณล่ะ มีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจหรือยังคะ ในส่วนของ อี พี ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แนวคิดการเริ่มต้นประกอบธุรกิจกันนะ คุณสมบัติของนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันใน อี พี ถัดไปค่ะ